ก็สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับ New Snail นะครับผม วันนี้เนี่ยกลับมาอีกแล้วนะเพิ่งไปซื้อกล่องมา อีกแล้วนะครับเป็นกล่อง Valentine 2021 นะครับ ผมจะมาเปิด 60 กล่อง รวมเป็นราคาแล้วเนี่ย60 บาทกล่องละบาทเองครับผม ซื้อได้ครับ มาไม่รีรอวันนี้เราจะมาเปิดหน้าล็อบบี้อย่างนี้เลย นะให้มันลุ้นกันสักหน่อย ว่าจะได้อะไร 60 กล่องครับ ไป Heavy ปีกหน่อย Heavy ปีกหน่อย Heavy ปีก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 เฮ้ย อีกนิดเดียวโอเคครับ เอาต่อ เฮ้ยไม่ใช่ ผมว่าสูตรเนี่ยสูตร <laughs> เนี้ยว่า เห็นเขาได้กันเยอะนะ30 กล่องเขาก็ได้กันแล้วนะสูตรเนี่ยผมไปดูมา ก็ลองดูครับว่าสูตรนี้จะได้หรือเปล่า เกลือเทพเจ้าแห่งความเกลือก็คือนิวสเนลนี่นะครับ เทพเจ้าแห่งความเกลือเทพ <laughs> อีกนิดเดียวคัดเข้าไปอีกนิดเดียว โอ้โหเฮ้ย อีกนิดเดียวอีกแล้วว่า โอ้ ขอหน่อย คือถ้าเราได้ปีก heavy หรืออะไรเดี๋ยวเราจะไปเปิดข้างในอันนั้นเลย เออ heavy มา heavy มาแล้วตัวนึง โอเค heavy มาแล้วเหมือนไม่ค่อยดีใจอ่ะ ได้ heavy ธรรมดาไม่ค่อยดีใจครับถ้าได้ heavy ปีกเนี่ยมา เฮ้ยหมวกใครอาจจะ หมวกวาเลนไทน์ครับ โอเคไม่รู้ตอนนี้ผ่านไปกี่กล่องแล้วนะ ไม่ได้นับเลยมัวแต่ลุ้น ขอของหน่อยดีๆขอดีๆโอ้โหไม่มีของแดงอยู่ข้างหน้าเลย นะครับ ได้ heavy มาอันหนึ่งก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะไม่รู้ว่าในตลาดเนี่ยมันเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ขยับไปอีกดีของแดงอยู่ข้างหน้า มากันไว้ทำไมวะ โอ้ทุกคนมันเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมกับผมแล้วครับ เฮ้ยคัดเธอไปอีกดีอีกหน่อยเดียวอ่ะโอ้ ผมว่าเหลี่ยมกับผมแหละ จริง โอ้เหลี่ยมเหลี่ยมเจอเหลี่ยมละ นี่3กล่องแดงติดนี่ ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ 3 กล่องแดง มาแรงขนาดนี้ไม่คิดจะเบาเลยอะ ทุกคนผมได้เฮฟวี่มาแค่อันเดียวครับ เฮ้ย เธอไปอีก และหลังจากนั้น ก็เกลือ ตลอดไป นะจ๊ะ แต่เท่าไหร่แล้วฮะ 31 อีกกล่องหนึ่งปะ โอเคครับ เลือกเซิร์ฟครับ เราไม่เปิดเซิร์ฟ trade ด้วย เราจะไป หาเซิร์ฟ PVE ลง
A few moments later.
อ่ะ ผมได้ลงเซิร์ฟฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เซิร์ฟฟาร์ม PVE ของเซิร์ฟคนอื่นเขานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยอีก 30 กล่อง หน่อๆนะครับ โอเค มา โอเค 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 ไม่มีวี่แววที่จะมาเลยนะครับ เทพเจ้าแห่งความเกลือ สมชื่อจริงๆ สมชื่อจริงๆเลยกูเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ไม่มาเลยครับ กล่องสุดท้าย เกลือ เทพเจ้าแห่งความเกลือครับ เกลือ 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 โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะมาเล่นเซิร์ฟ New Z ลิงก์โหลดอยู่ใต้ ด้าน ใต้คลิปนะครับ ก็ <laughs> วันนี้น่าเศร้าใจ <sighs> เหนื่อย โอเคครับผมครั้งหน้าจะเป็นการสุ่มกล่องอะไร ก็คอยติดตามชมนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม